สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็มาดูครูพันจะเชื่อม มะนาวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ครูพันจะเชื่อมมะนาวให้ เอฟ ซี ดูค่ะ หลังจากที่ ปอกเปลือกนะคะแล้วก็ผ่าครึ่ง ปอกเปลือก ผ่าครึ่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็บีบน้ำบีบน้ำมะนาวใส่ขวดไว้ทำกับข้าวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทีนี้ครูพันก็จะคั้นเกลือค่ะคั้นเกลือรอบที่หนึ่ง ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ มะนาวสวยนะคะวันนี้ค่ะ ลูกโต น้ำดีด้วยค่ะนี่ค่ะ เป็นมะนาวแป้น แป้นพิจิตรแต่ เอฟ ซี ค่ะ มะนาวป้าทองจันทร์ พี่สาวคุมพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะล้างเลยค่ะ จะคั้นเกลือทั้งหมดสามรอบนะคะ บีบขึ้นค่ะ มะนาวเขาก็จะมีความเปรี้ยวอยู่ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อไปค่ะคั้นเกลือรอบที่สองจ้า ใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะ นี่ค่ะใส่เกลือลงไปสามช้อนโต๊ะ คั้นเลยค่ะบีบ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 นวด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 นี่ค่ะพี่น้อง คั้นเกลือรอบสองจ้า พอค่ะล้างเลยจ้า ล้างน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบสามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ สามช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ บีบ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 นวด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  มะนาวจะได้ ไม่ขมมากนะคะ เปลือกมะนาว ลดความขม ขจัดความขมของเปลือกมะนาวออก แล้วก็ความเปรี้ยวด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พอแล้วค่ะ คั้นเกลือสามรอบค่ะ คั้นเกลือสามรอบแล้วก็ล้างน้ำออก ล้างน้ำที่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างน้ำที่หนึ่งค่ะ เราจะล้างทั้งหมดสามน้ำนะคะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มน้ำใสแล้วค่ะ ล้างน้ำที่สองจ้า จะเห็นได้ว่ามะนาวเราใส น้ำก็ใสด้วยค่ะ นี่ค่ะ มะนาวใส น้ำใสค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ล้างน้ำสุดท้ายค่ะ ทีนี้เราก็ บีบน้ำออกนะคะ เตรียมที่จะไปเชื่อมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเชื่อมจ้า ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะไป เราไปดูการเชื่อมกันทีนี้ค่ะ ไปดูขั้นตอนการเชื่อมกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูการเชื่อมมะนาวค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป สามร้อยมิลลิลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปสามร้อยมิลลิลิตร ใส่ไปเลยจ้า นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลทรายกิโลครึ่ง แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม สามร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำดื่มสะอาด สามร้อยมิลลิลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คมพันใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คมพันจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูมะนาวเชื่อมค่ะ ดูค่ะ โอ้โห กำลังสีสวยเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคมพัน อี พี ที่สามสิบค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สีสวยกำลังสวยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ มะนาวเชื่อม กลุ่มพันขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าส่งตามที่จ่ายจริงที่ไปรษณีย์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ อี พี ที่สามสิบค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูการทำมะนาวเชื่อมค่ะนี่ค่ะ อี พี ที่สามสิบค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งก่อนค่ะนี่ค่ะ สวย นี่ค่ะมะนาวเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคมพันธุ์จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมะนาวเชื่อมโคมพันค่ะ อี พี ที่สามสิบค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะมะนาวเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ